ครับ
โอ๊ยพี่อุ้ยบักอ่ะ
อ่อน โอ้กระดูกหักหรือเปล่า
ตัวนั่นแหละเดินมาก่อนเขาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเดินทิ้งเขา สวัสดีทุกคนนะครับพบกับปอนนะครับจากช่อง pondday and Nonny นะครับวันนี้นะทุกคนปอนกับพี่
อะไร เปิดคลิปไม่รอเขาอีกแล้วทำไมไม่รอเขา
เนี่ย เฮ้ยทำไมต้องมากอดเขา
อะไรกอดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไม
ทำไม
อะไรตอนนี้นะครับก็จะมาบอกทุกคนนะครับบอกว่าบ้านของเราเสร็จแล
เย้
วโอ้ย
ก็โอนบ้านเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็ได้กุญแจแล้วใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวบ้านก่อนเนาะเพราะว่าอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำก่อนที่จะเอาเฟอร์นิเจอร์มาแต่งเนี่ยบ้านโล่งๆเลยว่ามีอะไรบ้างนะ
เฟอร์นิเจอร์อะไรก็ยังไม่มีเลยบ้านเนี่ยเป็นบ้านโล่งๆโล่งๆโล่งๆเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยว EP ต่อไปก็น่าจะมีเฟอร์นิเจอร์แล้วแหละ
ก็มาแบบมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็แล้วกันเพราะว่าตอนนี้ตังค์หมดแล้วนะทุกคน
เนาะ
แท
อันนี้อะไรเนี่ย
มตอนนี้ก็เป็นบริเวณโถงบ้านนะครับทุกคนโอ้โห
โถบ้าน
โถงบ้านตอนนี้ก็คือแบบ
โถบ้านมันไม่มี
อะไรนะ
โถบ้านมันไม่มี
โถง โถงบ้านก็คือแบบบริเวณรับแขกอะไรก็แบบตอนนี้ก็คือยังโล่งๆหมดเลยนะครับแบบ นี่ก็คือแบบ
กว้างมาก
กว้างมากๆตอนนี้คือแบบก็เสร็จสมบูรณ์ 100% แล้วนะครับก็มาตรงนี้เดินมาเดินมาเดินมาก็จะเป็นห้องครัว
เดี๋ยวก่อนเขาเปิดไฟก่อน
อะไร
ว้ายมีไฟด้วยจ้าพ่อจ๋า
เราไม่ได้เอาไฟขึ้นเนี่ย
ไหน อ๋ออันนี้คือห้องครัวมินิมอลของพี่อานนท์นะฮะทุกคน
ก็ห้องครัวตอนนี้คือเดี๋ยวรอเอาเตามาแล้วก็เอาแก๊สมานะครับคือเตาเรายังไม่ได้ติดนะครับทุกคนก็คือแค่เอาเตามาวางเฉยๆแล้วก็แบบอันนี้เป็นฮูดดูดครัว
โฮดูดควัน
แบบ พิเศษนิดนึง แล้วก็จะทำครัวกันตรงนี้นี่ก็เป็นห้องเก็บของธรรมดานะคนไม่มีอะไร
ก็ไม่มีอะไรสักอย่างโบบี ห้องน้ำทุกคน
นี่ก็เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งนะครับก็ยังไม่มีอะไรแหละ
อ๋อ ใช่ไหม
ก็แบบโล่งๆสบายๆนี่ก็แบบโล่งๆสบายๆ
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นไป บนชั้น2กันนะฮะอันนี้คือเราติดอุ้ยติดอุ้ยบัก
อะไรอ่ะ
ตกบันไดไม่ช่วยเขาเลยอ่ะตกใจเฉยๆเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูห้องเล็ก2ห้องก่อนนะฮะทุกคนอ๋อห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ห้องนี้เราจะเก็บไว้เป็นห้องทำงานนะครับ
นี่คือห้องทำงานนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ก็คือแบบตอนนี้ก็ยังเป็นห้องโล่งๆอยู่นะครับ
แดดส่อง
อะไรก็ผ้าม่านอะไรก็ยังไม่มีนะครับ
อันนี้ห้องนอนที่2นะครับ ว้าวห้องนี้แอบบอกว่าบรรยากาศดีมากเพราะว่าเป็น ทุ่งนา
ตัวเย็นมากเลยอ่ะไม่ต้องติดแอร์แล้วห้องเนี้ย
ไม่ได้ต้องติดสิ
เฮ้ยแบบบรรยากาศข้างนอกเนี่ยเย็นมาก
ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับห้องนี้นะฮะ
นี่
บรรยากาศดีดี
แบบถ่ายมาเย็นมาก
บรรยากาศดีเย็นมาก ตกใจ
ตกใจผีหลอกอ่ะ เจ้าที่มาทักทาย
<laughs> ออกเลย กลัวไปละ
ไอเจอหน้าต่าง
ไป นี่นะคะทุกคนเป็นบริเวณโถงทางเดินแบบนี้เนาะก่อนที่เราจะไปห้องนอนใหญ่แล้วก็จะมาเจอห้องน้ำชั้นบนห้องน้ำกลางนะฮะ ก็จะประมาณนี้ห้องนี้ก็จะอีกโทนหนึ่งเนาะ มีบีตกแต่งมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะไม่เหมือนกับห้องน้ำข้างล่างเนาะห้องน้ำข้างล่างจะออกแนวมินิมอลนิดนึงใช่ไหม
ห้องนี้ก็จะเป็นโทนสีขาว
มี ขาวเทาเนาะ มินิมอลหรือเปล่าไม่รู้นะฮะก็พูดไปเรื่อย
โอ้ยแอร์เย็นมาก
แช่แดนนี่นะครับเห็นไหม
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอ
มีคนเปิดแอร์ทิ้งไว้มันจะจ่ายค่าไฟเองนะเนี่ย
น
เดี๋ยวก่อนตรงนี้เป็นห้องอะไรห้องน้ำใช่ไหม
ห้องน้ำนี่ห้องน้ำ
เปิดเร็ว เปิดไฟก่อน
โอ้เจ๋งมาก
โอ้อันนี้คือแต่งแนวอะไรเนี่ย
อันนี้แนวอะไรอันนี้ใครแต่งอันนี้ใครเป็นคนแต่ง
ไม่รู้ นี่เขาแต่งเองแล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยว่าแนวอะไร
ทำไมไม่รู้อ่ะ
เขาไม่รู้อะ
อาบน้ำแล้วได้ไหมร้อนมากอาบน้ำแล้วได้ไหม
อะไรนะ เปิดดิลองเปิดดูดิ
เปิดแล้วเปิดอะไรตอนที่เขาอยู่
ก็มีก็เปิดดิเดี๋ยวลอ
แต่เขา
ง
ไม่ได้เปิดสวิตช์ข้างล่างเอาไม่รู้น้ำเปิด
เอาเหรอนั่นไงนั่นไง
เดี๋ยวเปิดไปก่อนนะ
อันนี้ก็เป็น rain shower นะฮะเราซื้อ rain shower มาติดเพราะว่า มันอาบฝักบัวแล้วมันช้านะฮะทุกคน
เราอยากเห็นเช่น
ดูคนเล่นน้ำนะฮะ โอเคไหมสายแรงไหม
แรงมาก
เฮ้ยแกมันก็ดีกว่าห้องนอนเดิมอะที่แบบอาบน้ำทีหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง โอเคไหมโอเค
ก็เคอยู่แล้วตอนนี้โตแล้ว
ว้า
อ้าว
ต้องติดกระจกกั้นตรงนี้นะเพราะว่าแบบไม่อยากให้มันกระเด็น เดี๋ยวดูขี้ตีนเธอออกมานะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เท้าดำอ่ะ
โอเคนะทุกคนส่วนข้างนอกตรงนี้นะฮะก็เป็นห้องนอนใหญ่นะฮะ Master Bedroom นะฮะทุกคนเดี๋ยวปอนกับพี่นนท์ก็จะเอาเตียงนอนนะฮะขนาด6ฟุตนะฮะตั้งบริเวณตรงนี้นะฮะ โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันไปดูว่าบริเวณรอบบ้านห้องครัวแล้วก็ ห้องซักล้างของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคนตอนนี้ปอนอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะเดี๋ยวปอนจะพาทุกคนออกมาดูข้างนอกนะฮะอาจจะเสียงดังนิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้แบบทั้งโครงการน่าจะต่อเติมบ้านแล้วก็สร้างบ้านบางหลังอยู่นะฮะทุกคนตรงนี้คือห้องครัวของเราใช่ไหมทุกคนพอเราเปิดออกมาแล้วก็จะเป็น แสงแบบเข้าตามาก ตรงนี้เป็นโซนซักล้างนะครับทุกคน บริเวณนี้โครงการเขาจะปลูกหญ้าให้นะครับ ก็จะเป็นหญ้าแบบนี้นะฮะ คือบริเวณตรงนี้ปอนก็จะเป็นแบบเครื่องซักผ้าต่างๆนะฮะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้นะฮะปอนก็แบบไม่ได้จะมารีวิวบ้านเฉยๆนะคือตั้งใจจะมาแกล้งพี่อานนท์นะฮะทุกคน เดี๋ยวปอนจะ แกล้งพี่อานนท์ว่าปอนเนี่ยตกบันไดนะฮะทุกคน เราจะดู reaction ของพี่อานนท์ว่าเขาจะว่ายังไงเมื่อเขาเห็นเราตกบันไดโอเคไหมทุกคน เดี๋ยวปอนขอตัวไปหาที่ซ่อนกล้องก่อนนะครับ
A few moments later.
Baby baby ลงไปกันเถอะ
A few moments later.
บีทำแม่ผมว่าเปิ้ลอ่ะ
ตัวจะไปดูเฟอร์นิเจอร์อีกไม่ใช่เหรอ
น่ะ
ครับ
โอ๊ยพี่
อะไรอ่ะ ทำไมไม่ดูเลยอ่ะ
โอ้ยก็เจ็บมาก
ขึ้นบ้านวันแรกโอ้เจ็บไหม เจ็บเยอะไหม
เจ็บเท้า
ดูหน่อย เที่ยงหายแล้ว
หอมไหม
ไม่หอม
เจ็บเท้า
หายแล้ว เที่ยงหายแล้ว ขี้อ้อน
เจ็บมาก
นี่ เจ็บเยอะไหม โอ้กระดูกหักหรือเปล่า
เล็บตีนก็ดำด้วย
โอ้ย
ตัวนั่นแหละเดินมาก่อนเขาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งเดินทิ้งเขา
ก็ตัว
เขาชอบทำอย่างนี้ตลอดเลยนิสัยไม่ดี
ก็ ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
เข้าบ้านวันแรกก็เจ็บตัวแล้ว
ขอโทษครับตอนนี้
เขาไม่ไปดูเฟอร์นิเจอร์แล้ว
ไม่ไปแล้วเหรอ
เจ็บมาก
เที่ยงหายแล้วโอ้ย งอแงเหมือนเด็กเลย
จุ แต่คิดว่าเขาจะหกล้มหรอ
ไม่รู้
แต่ว่าคนอย่างเขาจะหกล้มหรอ
คนที่โกหกไม่อยู่ด้วยแล้ว
ไปไหนอ่ะ
ไปฟังด้วยแล้ว
ก็ไปเอากล้องให้เขาก่อน
ก็ไปไหนนะ ก็ว่าตั้งกล้องไว้
อะไร
แล้วกลับแล้ว
ปิดคลิปเลยนะ
กลับแล้วไม่ไปเฟอร์นิเจอร์แล้ว
ไปก็ไปดูเฟอร์นิเจอร์ก่อน
โอ้ยอยู่ข้างนอกนี่เย็นมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วเราอยู่ข้างในทำไมอ่ะ
ลมเย็นลมเย็นมาก
ฮัลโหล
ตอแหล
โอ้นิสัยไม่ดีว่าเขา
ตอแหล
นิสัยไม่ดีว่าเขา
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวไปดูเฟอร์นิเจอร์ก่อนนะครับ
เขาเจ็บขนาดนี้ตัวไม่สนใจเขาเลย
คนโกหกเนาะทุกคนเนาะ
โกหกเรื่องอะไร
ทุกคนจะเข้าข้างใคร
เข้าข้างเขาดิ
เข้าข้างเขาสิ
พวกคนเข้าข้างเขา
เข้าข้างใครทุกคนเม้นบอกเลยเม้นมาเดี๋ยวนี้
คิดว่าพวกตัวยังมีเยอะกว่าเขาเหรอ
เข้าข้างใคร ใครกันแน่ใครจะมีเยอะเดี๋ยวรู้กัน
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับต้อนรับบ้านใหม่นะฮะโดยการแกล้งพี่อานนท์ไม่ใช่แกล้งคือแบบต้อนรับบ้านใหม่ก็ตกบันไดเลยเว้ยก็เดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับปอนจะมาทำคลิปอะไรอีกก็ฝากทุกคนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย